แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ ต้องบอกว่าข่าวดีพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้มาแล้วค่ะของขวัญปีใหม่ ล่าสุดนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมมอบของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกให้กับพี่น้องเกษตรกร เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และตอนนี้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ชัดเจนแล้ว และที่สำคัญเป็นเรื่องอะไรแบบไหนพี่น้องเกษตรกรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่ ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดค่ะ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันนะคะ ซึ่งรัฐบาลนะคะ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ก็ได้มีการแถลงนโยบาย รัฐบาลในการขับเคลื่อนในการปรับปรุงนะคะ หนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ ในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะซึ่งมีแนวทางในการดำเนินโครงการตามหลักการดังนี้นะคะ คุณผู้ชม หนึ่งเลย เร่งรีบปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย รวมไปถึงระเบียบประกาศ แล้วก็คำสั่งนะคะ แล้วก็มติคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าคปกนะคะ ที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนตามภารกิจ และเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สองก็คือให้มีการจัดทำร่างระเบียบนะคะ เพื่อกำหนดรูปแบบแล้วก็นิยามโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พร้อมทั้งหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์จากสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมค่ะสามก็คือมีการกำหนดคุณสมบัตินะคะ คุณผู้ชมสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการจัดสรรที่ดินที่เป็นเกษตรกรนะคะ ที่ถือครองที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง และได้ทำประโยชน์ที่ดินมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีค่ะสี่ก็คือได้มีการกำหนดวิธีการจัดการที่ดิน โดยจะมีการจัดที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรมนะคะ ตามการจำแนกพื้นที่ใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ คุณผู้ชม ส่วนห้าก็คือมีการกำหนดหลักเกณฑ์ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในการทำประโยชน์ โดยสามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกัน ตามที่กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่กำหนดค่ะ หกก็คืออาจำนวนเนื้อที่ในการถือครองยังเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่กำหนดนะคะ คุณผู้ชม เจ็ดก็คือกำหนดให้เกษตรกรที่ได้รับโฉนดที่ดินค่ะ เพื่อเกษตรกรรมต้องปลูกไม้มีค่า ในพื้นที่ตามสัดส่วนและก็ชนิดของไม้มีค่าที่สปก.กำหนดด้วยนะคะ ส่วน แปด ค่ะคุณผู้ชม แนวทางในการควบคุมกำกับดูแลการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ โดยกำหนดให้เลขาธิการสปก.นะคะ หรือว่าผู้ซึ่งเลขาธิการสปก.นะคะ มอบหมายเป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสิทธิ์และก็นิติกรรมนะคะ ให้แก่เกษตรกรโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และมีการแก้ไขเพิ่มเติมรวมทั้งกำหนดค่าดำเนินการที่เกี่ยวข้องในการจดทะเบียนสิทธิและก็นิติกรรมด้วยค่ะ ส่วน เก้า นะคะ ที่ดินสปก.จะกำหนดหรือว่าคำนวณมูลค่าที่ดินและก็ทรัพย์สินได้ เพื่อประโยชน์ในการจัดทำทรัพย์สินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อสร้างมูลค่าให้กับที่ดินของทางภาครัฐ โดยแก้ไขบันทึกข้อตกลงกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสนะคะ เพื่อเพิ่มวงเงินในการค้ำประกันเงินกู้ แล้วก็อำนาจในการจัดทำข้อตกลงกับสถาบันการเงินทั้งนี้เพื่อเอื้อโอกาสนะคะ ให้โอกาสสำหรับสิทธิหรือว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ ส่วนสิบในการดำเนินออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรก จะสามารถแจกให้เป็นของขวัญพี่น้องประชาชนในจังหวัดต้นแบบได้ภายในชุดแรกวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ส่วน สิบเอ็ด ที่ดินสปก.จะดำเนินการในการออกเอกสารสิทธิ์ในรูปแบบโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในทุกจังหวัดภายใน หนึ่ง ปี และจะดำเนินการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรที่มีคุณสมบัติครบภายใน ห้า ปีค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดของขวัญปีใหม่สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศใครที่มีที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ก็จะได้รับเป็นโฉนดที่ดินแล้วนะคะคุณผู้ชม และชุดแรกจะเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ